สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับธัญญ์เด็กพิเศษถอดรหัส แบบนี้เป็นประจำทุกเดือนค่ะ กับถอดรหัสดวงรายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ ถ้างั้นเข้าเรื่องกับคนเกิดวันพุธกันเลยค่ะ
การงานในเดือนธันวาคมของคนเกิดวันพุธจะมีปัญหาวุ่นวาย ความไม่ลงตัวของงานต่างๆ อาจมีปัญหาขัดแย้งระหว่างเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้ หรืออาจมีการเปลี่ยนแปลง เช่น ยุบแผนก ยุบบางหน่วยงานออก แต่ทุกอย่างจะลงตัวได้ดี ขอให้ใจเย็น อย่าวู่วาม อย่าเพิ่งท้อนะคะ สู้ๆค่ะ การงานในเดือนนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดี มีความมั่นคงคล่องตัว อาจมีโชคลาภฟลุกเข้ามาได้ อาจได้จากผู้ใหญ่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ควรระวังความใจดีใจอ่อนช่วยเหลือจนตัวเราต้องเดือดร้อนวุ่นวายได้ค่ะ ความรักในเดือนนี้จะชุ่มชื่นดูแลกันดี อาจมีจุกจิกบ้าง งอนบ้างเล็กน้อย ตามประสาคนที่ห่วงรักและห่วงใยต่อกัน บางคู่อาจมีข่าวดีงานมงคลได้ค่ะ ส่วนคนโสดยังต้องรอคนที่ใช่เข้ามา อาจมีผ่านเข้ามา แต่ยังไม่ใช่สำหรับเราค่ะ สุขภาพควรระวังของการปวดกล้ามเนื้อกระดูก ระวังการยกของหนักหรือการผิดท่าทางของกล้ามเนื้อต่างๆค่ะ
จบแล้วค่ะ ถ้ามีคำถามหรือติชม สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ
ปลอ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ